ผู้มีบุญเท่านั้นที่จะได้ฟัง สิบคำสอน หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพรัก ของประชาชนทั่วประเทศ ในด้านของคำสอนที่สอดแทรกด้วยปัญญาและความเมตตา หลวงพ่อคูณมีคำสอนที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประโยชน์ โดยคำสอนของท่านมักจะเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง สวัสดีท่านผู้มีบุญบารมีทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ จะมาบอกเล่าถึงคำสอนที่สำคัญสิบประการ ที่หลวงพ่อคูณเคยกล่าว สอนลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้ ที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนั้น ก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สิบคำสอนบางประการของหลวงพ่อคูณ ที่สำคัญที่เราหยิบยกมาฝากทุกท่านในวันนี้ก็คือ หนึ่ง ทำความดีไม่หวังผล หลวงพ่อคูณสอนให้เราทำความดี โดยไม่หวังผลตอบแทน สิ่งที่ทำดีนั้นไม่ได้ทำเพื่อหวังรางวัลหรือคำชม แต่ทำเพราะเป็นการกระทำที่ถูกต้อง และให้ประโยชน์แก่ผู้อื่น ซึ่งในที่สุดจะส่งผลดีต่อตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาความหวัง หรือผลลัพธ์ที่ต้องการ สอง ความรู้ต้องมีการฝึกฝน ท่านได้สอนเอาไว้ว่า ความรู้ไม่ใช่สิ่งที่จะหากันได้ง่ายๆ แต่ต้องผ่านการฝึกฝนและพัฒนาตนเอง หลวงพ่อคูณมักจะย้ำถึงความสำคัญของการเรียนรู้ และการฝึกฝนตนเองในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านธรรมะ หรือด้านโลกิวิทยา สาม อย่าหลงไปกับความคิดที่เกิดขึ้น หลวงพ่อคูณเคยกล่าวเอาไว้ว่า ความคิดเหมือนมารร้าย ถ้าเราไม่ระวัง มันจะเข้ามาครอบงำเราได้ ท่านสอนให้เราควบคุมความคิดของตนเอง และไม่ให้ความคิดที่ไม่ดี เข้ามาครอบงำจิตใจของเรา สี่ ชีวิตไม่ยึดติดกับสิ่งใด หลวงพ่อคูณมีคำสอนที่สำคัญ เกี่ยวกับการไม่ยึดติดกับสิ่งใดในชีวิต เพราะสิ่งที่เรายึดติดอยู่ จะทำให้เราเป็นทุกข์ การปล่อยวาง และไม่ยึดมั่นในสิ่งที่เป็นวัตถุ จะทำให้เราอยู่ในความสงบ และมีความสุขได้มากขึ้น ห้า ชีวิตคือการเรียนรู้ ท่านได้สอนเอาไว้ว่า ชีวิตของเราคือการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด โดยเฉพาะการเรียนรู้ในเรื่องของธรรมะ และการเข้าใจชีวิตให้ลึกซึ้ง ท่านมักจะย้ำให้ทุกคนรู้ว่า การเรียนรู้ไม่จำกัดอายุหรือเวลา หก ทำจิตใจให้สงบ หลวงพ่อคูณมักจะสอนให้เราฝึกฝนจิตใจให้สงบ เพราะเมื่อจิตใจสงบ จะสามารถเห็นความจริงได้อย่างชัดเจน ไม่หลงกับความคิด หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นมา เจ็ด การให้เป็นสิ่งที่สำคัญ หลวงพ่อคูณได้สอนให้คนให้ด้วยใจ ไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แต่ให้ด้วยความเมตตาและความจริงใจ การให้ทำให้เรารู้สึกอิ่มเอิบในใจ และทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น แปด อดทนและพยายาม ท่านย้ำเสมอว่า ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความอดทนและความพยายาม ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ แต่ถ้าคุณพยายามและอดทน ทุกสิ่งก็จะสามารถเป็นไปได้ เก้า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน หลวงพ่อคูณเตือนว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่เป็นการพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุด หากเรามุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน ชีวิตของเราก็จะประสบความสำเร็จในที่สุด สิบ ทุกอย่างในชีวิตเป็นกรรม ท่านอธิบายว่า ทุกเหตุการณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้น เกิดจากกรรมทั้งสิ้น การเข้าใจในเรื่องของกรรม ช่วยให้เรามีสติ และระมัดระวังในการกระทำ ไม่ให้ทำในสิ่งที่เป็นบาป หรือผิดศีลธรรม คำสอนเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากคำสอนของหลวงพ่อคูณ ซึ่งท่านมักจะสอดแทรกคำสอนเหล่านี้ ในการบรรยายธรรมและกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้คนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างมีประโยชน์ และถ้าหากท่านใดที่คิดว่าบทความนี้มีประโยชน์ต่อผู้อื่น ก็จงแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังด้วย เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตาของท่าน เป็นการทำบุญส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น แล้วชีวิตของท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วย